Alibaba A-Map นะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้จักที่จีนมากน้อยแค่ไหนเวลาเราไปจีนเนี่ยเราใช้อะไรในการนำทางฮะถ้าบ้านเราเราใช้ Google Map ถูกป่ะ แต่ที่จีนเนี่ยใช้ Google Map ไม่ได้นะครับ สิ่งที่เขาใช้กันนะก็จะมีประมาณ สอง แอป หนึ่ง ก็คือไป่ตู้นะฮะไป่ตู้ Map เนี่ยก็ใช้กันเยอะนะครับ อีกอันที่ สอง ก็คือเต่าหางนะครับ ไอ้เต่าหางเนี่ยนะครับหรือมันเป็นของ Alibaba นะครับแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก A-Map นะฮะ เต่าหางครับเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ที่ใช้ เอ ไอ นะครับ คือก่อนหน้าอ่านข่าวเนี่ยผมยอมรับเลยนะ ถ้ามีคนมาถามผมนะบอกว่าคุณจะใช้ เอ ไอ ช่วยอะไรกับ แอปพลิเคชันที่เป็น Map นะอย่าง Google Map เนี่ยสมมุติเรามี Google Map เราจะใช้ เอ ไอ ทำอะไรได้บ้างนะ ผมก็จะคิดได้แต่ basic นะแบบฟีเจอร์ง่ายๆนะฮะแต่ว่าข่าวนี้ก็ค่อนข้างที่จะกระตุกความคิดอยู่พอสมควรนะว่าเออ ตอนนี้มันไปไกลกันจริงๆนะทุกคนขยันขมักเขม้นกับการเอา เอ ไอ ไปใช้ในมุมต่างๆนะฮะสนับสนุนให้ทุกคนต้องเริ่มคิดแล้วนะไม่งั้นเนี่ยมันจะ มันจะโดน disrupt นะครับปรากฏว่า Alibaba เปิดตัวใหม่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเขา เอ ไอ ไปใช้อะไรนะครับปกติเนี่ยเวลาเพื่อนๆไปที่ต่างๆนะใน map เนี่ยมันจะมีร้านอาหารด้วยว่าร้านอาหารเนี่ยก็จะมีรีวิวนะฮะรีวิวเนี่ย ว่าเอ่ออะไรใครกินเยอะกินเอ่อกินเจ้านี้อร่อยไหมสั่งอันนี้มาอร่อยไหมแล้วก็มีการให้ดาวให้ไลค์กันตึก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 นะฮะทีนี้เราก็รู้กันอยู่ว่า ไอ้ในนั้นเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่คนหรอกมันก็เป็นแบบเป็นบอทอะเป็นบอทอะไรมาพิมพ์นะสมัยก่อนก็เป็นหน้าม้านั่นเองนะจริงๆมันไม่ได้กินจริงแต่ว่ามันก็มารีวิวนะฮะแล้วก็เหมือนจะอร่อยพอไปกินเสร็จ มันก็ไม่อร่อยนะฮะอย่างที่คิดแต่รีวิวมันก็ยังอยู่อย่างนั้นนะมันก็เหมือนหลอกลวงไปเรื่อยๆนะมันก็จะมีอีกคนที่หลงเชื่อคนใหม่มาก็มากินอีกไม่อร่อยนะคนใหม่มาก็ไม่อร่อยอีกนะแต่ลืมรีวิวนะฮะแล้วมันก็ไอ้รีวิว fake ๆแบบเนี้ยมันก็อยู่ตาม map ต่างๆเนี่ยเยอะนะตามอินเทอร์เน็ตเยอะก็ Alibaba ครับตัดสินใจใช้ เอ ไอ มาแก้ตรงนี้นะครับเอ่อถ้าเป็นบริษัททั่วๆไปถ้าเป็นคนคิดทั่วไปก็เอา เอ ไอ มาช่วยลบ fake review นะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็มีมีบริษัทจีนบางบริษัทที่ทำแบบนี้นะครับแต่ขณะที่ Alibaba ไม่ได้ทำแบบนั้นครับ Alibaba tracking ครับ tracking จำนวนครั้งที่คุณเข้าไปใช้บริการ ไอ้ร้านอาหารนี้อ่าน่าสนใจนะหมายความว่าอะไรหมายความว่า ก็ถ้าคุณไปร้านใดร้านหนึ่งบ่อยๆอ่ะคุณไปกินนี่ละ แล้ววันต่อมาคุณก็ไปกินที่เดิมอีกละ เออสามสัปดาห์นี้คุณกินร้านนี้สามวันสี่วันนะฮะถ้าคุณไปบ่อยซะขนาดนั้นเนี่ยนะฮะแน่นอนฮะ มันต้องอร่อยไหมนะฮะไม่งั้นมันไม่อร่อยคุณไม่ไปหรอกนะครับอย่างน้อยมันก็ต้องถูกปากที่สุดที่คุณนึกได้วันนี้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฟีเจอร์ใหม่ของ Alibaba ครับ เอ ไอ Power จะเน้นเรื่องของ local service นะก็เรื่องของการไปนับจำนวนครั้งว่าคุณเนี่ย เข้าไปกี่ครั้งนะฮะถ้าคุณเข้าไปหลายครั้งนะครับไอ้ร้านนั้นนะมันก็จะ rank สูงนะครับ ranking เนี่ยมันจะมาจากจำนวนครั้งที่ลูกค้าไป repeat กับคุณนะฮะในขณะที่ตาจนเตี้ยนผิงนะครับเอ่อเนี่ยคู่แข่งของเอ่อตัว เอ Map เนี่ยเขา มีการใช้ เอ ไอ เช่นเดียวกัน แต่ว่า เอ ไอ ของต้าจงเตี้ยนผิงเนี่ยเขาใช้เป็นแบบอย่างที่ผมบอกใช้ เอ ไอ ลบ fake fake review นะ อันนี้ผมเฉยๆ ไอเดียเนี้ยเฉยๆนะฮะ แล้วก็เมถวนเองก็ใช้ด้วยนะครับ หลายๆคนก็เริ่มเอา เอ ไอ ไปใช้นะครับ ผมค่อนข้างจะมองหาแอปพลิเคชันที่เอา เอ ไอ ไปใช้แปลกๆนะ ตอนนี้ เอ ไอ มันใหม่มาก มันใหม่มากจนกระทั่งแบบ เราเองก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะ บางทีมันต้องให้คนที่อยู่ในธุรกิจนั้นๆเนี่ยมาช่วยกันคิดนะ พอช่วยกันคิดแล้วช่วยกันจับเนี่ย มันจะได้อะไรใหม่ๆนะ ล่าสุดเนี่ยก็เอาไปนับจำนวนครั้งที่คุณเข้าร้านร้านอาหารเดิมนะครับ เพื่อพัฒนาระบบรีวิวนะว่ามันจะได้น่าเชื่อถือมากขึ้นนะอ่ะก็น่าสนใจครับ ก็เปิดไอเดียผมเหมือนกันนะ เพื่อนๆก็ลองคิดดูว่างานเพื่อนๆน่ะ มันจะเอาไปใช้ตรงไหนได้บ้างวะนะฮะ บางทีคิดไม่ออกบางทีมันมันมีบางมุมนะ ก่อนหน้านี้ผมก็คิดอันนี้ไม่ออกนะ นี่พอฟังข่าวนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะว่าคิดออกละนะ โอเค สังเกตนะว่า เอ ไอ เรื่อยๆเลยนะครับ